อันนี้อีกจุดหนึ่งนะครับของเทรลภูเรือ มีแหล่งน้ำด้วยนะครับ มีแหล่งน้ำเสมือนกับ น้ำตกเลยนะครับคล้ายๆน้ำตกแต่เป็นน้ำตกน้อยๆนะครับ น้ำตกน้อยๆไหลจาก น่าจะ เกือบข้างบนนะครับ เกือบยอดภู ไหลลงมา อันนี้อยู่ระหว่างกลางภูนะครับเนี่ยกลางภูเรือ เส้นทางเดินป่า สวยไหมล่ะ เทรลภูเรือนะครับ ปีที่แล้วครบ นะครับ ครบรสนะครับ มีทุกรสชาติเลย เฉอะแฉะเปียกชื้นเหนื่อย เหนียวเหนอะหนะ หิว นะครับ ปีนี้ก็จะประมาณนี้ บรรยากาศ คล้ายๆกัน ปีนี้น่าจะสวยกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ ดูจาก บรรยากาศแล้วดูจาก ปริมาณน้ำแล้ว ฝนก็ตกดีจังเลยนะครับภูเรือฝนตกดีนะ แต่แถวร้อยเอ็ดสารคามขอนแก่น นะครับนาข้าวแล้งมาก สวยไหมล่ะสวยไหมล่ะเห็นไหมสวยไหมล่ะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาภูเรือเด้อเที่ยวภูเรือครับ มาเที่ยวกันเด้อภูเรือนะครับ โอเค นี่คือบรรยากาศรอบๆ